สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับวันนี้ <laughs> เรามาอยู่กับ นิด Dump Truck Thailand วันนี้เจ็บสาหัสครับ ก็คือ อ่าซีลร้าวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ซีลรั่ว แล้วก็มีผลกระทบกับ เต้าแหนบด้วยครับนี่ครับ <laughs> มีผลกระทบเยอะเลยนะเนี่ยเนี่ยมันร้าวเนี่ย สวัสดีครับ เอา แย่แล้วงานนี้ฟ้าใสต้องโดนวางยา อันนี้ทำอะไรครับท่าน
ขยับไอ้บูทมันชิดนิดหน่อยมันห่าง
อ๋อมันห่างเกินใช่ไหมเวลา อ่าเวลาดำแล้วมันโยกไปโยกมาแบบนี้บ่ อ๋อ อ่าการทำรถ หกล้อดำนะถ้ายกแบบเนี้ย คุณต้อง สร้างความปลอดภัยให้กับช่างก็คือช่างต้องหา เหล็กที่เยอะที่สุดครับมาค้ำไว้ อันตรายมาก อันนี้ก็ เขาวิ่งงานครับแต่มาซ่อมบำรุง <laughs> เดี๋ยวถามกันก่อนว่าซ่อมแต่ละครั้งนี่หมดเท่าไหร่อันนี้หมดเท่าไหร่ครับท่าน
ตอนนี้หมดสี่พันแล้ว
อันนี้หมดสี่พันสี่พันยังไม่รวมช่างใช่ไหม
ยัง
ช่างยังไม่เอายังยังไม่รู้ว่าช่างเอาเท่าไหร่ แต่ตอนนี้กำลังชำแหละอยู่ครับ
ซีล ค่าน้ำมันพันหนึ่งค่าซีลแปดร้อยเจ็ดร้อยกว่าบาท
อ่า อ่า อ่า
ค่าน้ำมันไฮดรอลิก
อ่า
แล้วก็อุปกรณ์อย่างอื่นอีกกระจุกกระจิกนิดๆหน่อยๆก็ประมาณเกือบสี่พัน
อ๋อโอเค ซีลนี้เท่าไหร่อันนี้ก็เปลี่ยนซีลนะซีล
แปดร้อย
ก็บอกแปดร้อย แปดร้อยก็มีต้องเปลี่ยนอ่า เขาเรียกอะไรนะ
นะ
อันนั้นน่ะ น้ำมัน
ให้น้ำมันไฮดรอลิก
อ่าต้องถ่ายออกเลยครับน้ำมันไฮดรอลิกไหนๆก็ได้มาละ
ไม่ได้ถ่ายเติมอย่างเดียว
เติมอย่างเดียวป่ะทำไมไม่ถ่ายออกเลย
มันไม่เหลือแล้วเนาะถ่ายเอาออกหมดแล้วนะอยู่ข้างใน
อ๋อ
ถ่ายทิ้งนะ
ถ่ายทิ้งหมดแล้วก็คือเนี่ยคนรักษารถมันจะอยู่กับเรานานๆแต่ว่าตรงเนี้ยเราแนะนำให้ ไม่ต้องเชื่อมเปลี่ยนเลยครับเนี่ยคนมีตังค์นะถ้าคนมีตังค์เปลี่ยนเลยครับเนี่ย มันร้าวมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย มันเป็นผลกระทบเยอะแยะเลยสาเหตุที่ร้าวเพราะว่า ใส่เยอะ และคนขับไม่ค่อยชำนาญการตกหลุมตกอะไรไม่มีการหยอดครับ ตอนเอามาใหม่ๆเนี่ยเขาจะขับแบบไม่มีการหยอดนะคันเนี้ย มันโยกแล้วก็ทำให้มัน ร้าว แต่ตอนนี้ ก่อนจะ พอรู้พอรู้ปุ๊บรู้ว่ามันมันร้าวปุ๊บทีนี้ก็ เริ่มหยอดแล้วทีเนี้ย รักษารถดีมากครับ เอาขยับทั้งสองข้างเลยบ่
ใช่
ข้างละ
ให้มันชิดอ่ะ
อันนี้อันนี้สำคัญด้วยเนี่ยเวลาเชื่อมต้องแบบเป๊ะเลยเนี่ยตัวเนี้ยตัวยก เนาะช่างเนาะ
ผมดามให้แล้วเนี่ยมันต้องใส่แบบนี้ด้วย
นั่นแหละเออนั่นแหละ ต้องดามอันนี้ด้วยเอออันนี้อันนี้โอ้อันนี้ดามด้วยอ่ะ
อันนี้มันโล่งๆเลย
ดามดามสองข้างเลย
เออสองข้างเลยอ่ะ แต่ก่อนแต่ก่อนมันโล่งนะช่างเนาะ
อืม
เนี่ยช่างเตี้ยบอกว่าเออ
มันก็ต้องมีพวกตัวประคองไงบางทีเขาจะมีสอดเหล็กเหล็กแบนใช่ไหมเนี่ย
เอออันเนี้ย เออใช่
สอดตรงนี้กับตรงนู้นนะ
เออ เออ อันนี้อันนี้โล่งเลยเนาะแต่ว่าอันนี้ดามมันแล้วครับอ๋อทำไมไม่ดามตรงไอ้คอไอ้ไอ้มือเสือตรงนั้นล่ะ
ใช่ นี่ก็ประมาณนี้แหละเฉลี่ยกันเอา
อ๋อเฉลี่ยกันเอาใช่ไหมโอเคเราแค่คำนวณเฉยๆดูครับเขาใส่เหล็กเนี่ยปลอดภัยมากนะ
ฮะ
หลายขั้นตอน
หลายขั้นตอนเพราะว่า
อันนี้รุดเรือนี้อันนี้รุดเรือนู้น
เออ เพราะว่าช่างยังไม่มีลูก มีแต่เมียช่วงนี้ ต้อง
ยัง
หมดเยอะแล้วครับถ้าเนี่ยเล่นหกล้อดำเนี่ยมันต้อง เอ่อ มันตรวจเช็คแบบเนี้ย
เต้าแหนบแตกไหม
อ้าวต้องแนวเตะ
เต้าแหนบแตกไหม
ไม่มีปัญหาเราเชื่อมเอา
เต้าแหนบไฟเร่าไหม
แต่ว่าผมผมว่าถ้าเชื่อมมันก็ร้าวเหมือนเดิมอ่ะ
จักแล้ว
ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าเราถ้าเชื่อมปุ๊บมันจะแตกมันจะร้าวอีก ถ้าซื้อมาเปลี่ยน หมุดเนี่ยต้องสำคัญที่เพราะว่าถ้าใส่น็อตอ่ะมันก็เป็นผลกระทบกับคัสซีอีกเนาะ ต้องไปยิงหมุด หรือ rivet เขาเรียก rivet นะตัวเนี้ย อันนี้เขาเรียกแตรครับ
อันเนี้ย
อันนี้ไฟสปอตไลท์ครับ
อ๋อแล้วอันเนี้ย
อันนี้กรองอันนี้แปลงมาครับตัวนี้
อ๋อ
จากอู่น้อยการช่าง เนี่ยแบบเนี้ยโล่ง
ฮะ บอกเอาไว้ก่อนเชื่อมก่อนเชื่อมก่อนตังหมดแล้วตังเมื่อวานอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเชื่อม เฮ้ยแหนบทำไมมันบางแต่วะ แต่รับน้ำหนักได้เยอะ อันนี้รถกี่ปีแล้วเนี่ยสองปีบ่ เข้าปีที่สองครับก็
ฮะ
มันก็ตามระยะการใช้งานครับต้องมีการซ่อมบำรุงบ้างแหละใครที่ออกหกล้อดำมาขับอย่างเดียวนะ
ดีนะรีบเจอเนี่ย
ก็ ต้องมันเช็คมันตรวจสอบเนี่ยประตูนี้เขาก็ ไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ย เขาเรียกไอ้ตัวอะไร กระจกขึ้นลงอันนี้หมดเท่าไหร่
หกร้อยกว่า
หกร้อยกว่าบาท ตัวใหม่ตัวใหม่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่หลัง
อ๋ออยู่หลังรถ
อยู่หลังรถเก๋ง
บ่ ช่างเตี้ยนี่จะประกอบดำครับใครสนใจก็ มาดูได้นะ
เดี๋ยวจะกินก๋วยเตี๋ยวได้ครับ
ก๋วยเตี๋ยวก็ขายครับนี่ <laughs> อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวขายเหมือนกัน
รถดำมันประกอบข้ามปี
ฮะ
รถดำเลยประกอบข้ามปี
อันนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ แต่ว่ามันเสร็จนานแล้วแหละอุปกรณ์มันเออถ้าถ้าถ้ามาทำจริงๆมันเสร็จนานแล้วแต่
ถ้าไม่ได้ทำสักทีเลย
เพราะว่าอุปกรณ์ไม่ครบสักทีอ่ะ
ครบแล้วแต่เรายังไม่ได้ทำตรงๆเลย
บอกเราไม่ได้ทำบอก อ่าขยับไปแล้วครับ มันห่างเกิน ตัวเนี้ยมันห่างแล้วทำให้ มันโยกเยกอ่ะเนาะ
ใช่ครับ
มันโยกเยกดีนะช่างเขามา ดูแล้วมันทำให้ซีลตัวนี้มันแตกด้วย โยกไปโยกมาแตก
อืมเต้าแดงก็แตกด้วยมันมีส่วนเยอะเลยนั่น
เออตอนแหนบ
ซีเลย
ถ้าขยับก็ต้องขยับสองข้าง
ทีมงานเราใส่เยอะ
กลัวแต่เขาไม่ซื้อแล้วก็
เนี่ยเดี๋ยวเราแนะนำนะการใช้โอ้ทำไมไม่เอาฝาดำอันนี้จะเป็น
ทีมงานเราใส่เยอะ
น้ำมันที่แบบ
ตัวนี้รุ่นกลางหกแปด ใช้ดี
นี่ใช้ตัวนี้ได้หก หกแปด
รุ่น เอ็ม หกแปด
เป็นไฮดรอลิกเป็นไฮดรอลิกดีเนาะ เบอร์หกแปด พอซ่า เขาวิ่ง ตอนตอนเขา ตอนงานไม่มีไม่ทำนะตอนงานมีเขามาทำมันจะเสียโอกาสตรงนี้แหละ
อืม
<laughs>
ความเด่นน้ำ
อ่ะ โอ้ยางเนี่ย ไม่มีการใช้ยางอัดดอกนะ โอ้ยแตกลายงาด้วย อะไรวะยางอะไรวะเนี่ย
เอาจะพักกินข้าวแล้วบอก
อ่ะโอเคครับเรามาเยี่ยมเยียนรถ ทีมงานเราครับ แต่เราก็ยังทำงานปกตินะ แต่คันนี้จอดซ่อมอยู่
เห็นไรเนี่ยเออมันติด
ให้กำลังใจครับคนที่มีรถดำครับก็หมั่นตรวจสอบ ตรวจเช็คว่ารถสมบูรณ์แบบไหมในการเอามาใช้งานครับ จะได้ไม่เสียเยอะอันนี้ซ่อมเสร็จก็เสร็จไปเลย ถ้าปล่อยเอาไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะลามปามครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ